ร้านนี้ท่านเคยมาหรือยังแซ่บแจ่วฮ้อน ถนนหลังศูนย์ราชการ จังหวัดขอนแก่น เป็นร้านธรรมดาธรรมดาแต่พอมาปุ๊บจะเห็นว่า อากาศโล่งเย็นสบายมีที่จอดรถกว้างขวาง ผู้มาใช้บริการก็มากพอสมควร ท่านไหนยังบ่เคยมาก็มาลองเบิ่งเด้อ ร้านนี้ขายแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนมีหลายราคา บุฟเฟ่ต์ตั้งแต่ ร้อยสี่สิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยกว่าบาท ท่านมักแบบใดท่านก็เลือกได้ มื้อนี้มากินแบบซอบๆ เพราะบ่ค่อยหิว เลยบุฟเฟ่ต์ร้อยสี่สิบเก้าบาท มีเนื้อวัวริบอาย มีอาหารทะเลพวกปลาหมึก แต่บ่มีกุ้ง มีเนื้อโคขุน หมู และอื่นๆ มีปลานำ ก็คิดว่าคุ้ม ถ้าคนไหนมักทานหลายบุฟเฟ่ต์ เราสามารถสั่งได้แล้วเขาก็จะยกมาเป็นคอนโดคอนโด สั่งกี่รอบกี่รอบก็ได้ ทานบ่จำกัดเวลา มาชิมแจ่วฮ้อนนี้ เห็นคนหลายๆ เพราะว่าหยัง ชิมแล้วรู้เลยว่าแซ่บ ไผมักน้ำใสก็ชิมน้ำใส ไผมักน้ำเข้มข้นก็น้ำเข้มข้น เพราะว่าเขาแยกหม้อไว้ชัดเจน ส่วนน้ำจิ้มก็มีสามแบบ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน น้ำจิ้มสุกี้ และก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ราคาบุฟเฟ่ต์นี้บ่รวมน้ำแข็งน้ำดื่มและก็เครื่องดื่มอื่นๆ พนักงานร้านนี้น่ารัก ให้บริการเป็นอย่างดี บ่มีหน้างิกหน้างอ เฮาเรียกใช้บริการเอาอาหารกี่รอบกี่รอบก็พร้อมบริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส มาครั้งที่หนึ่งต้องมาครั้งที่สองอีกแน่นอน แซ่บแจ่วฮ้อน แซ่บอีหลีหลอกะดอกะเดีย